โดยสบายดี สบายดีพ่อแม่พี่น้อง สวัสดีเอฟซีกันเบิดสู่ผู้สู่คนเด้อเนาะ หรือสิเป็นพ่อแม่พี่น้องทางลาว ทางไทยนำเนาะ พี่น้องเอ้ย ต่างประเทศนำพร้อมเด้อเนาะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยูทูบแม่ใหญ่จันดาบ้านนาชาแนลอีกแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย มาพบมาพ้อมาคบมาเจอกันมื้อนี้เนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ช่วง 10 โมงเนาะพ่อแม่พี่น้อง กำลังแดด บรรยากาศก็แดดแดดพ่อแม่พี่น้องเอ้ย มื้อนี้แม่ใหญ่จันดาบ้านนาก็ได้เมือบ้านเมือซองพ่อแม่พี่น้อง เมือตลาดนัดบ้านเฮาเนาะ วันอังคารพ่อแม่พี่น้องเอ้ย มื้อเช้านี้เนาะ เมือขายตลาดนัดบ้านเฮาก็เมือขายก้อยหูพ่อแม่พี่น้องเอ้ย แม่ใหญ่จันดาบ้านนาก็ได้ ก็บ่ได้ขายเบิดซ้ำพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ ซื้อหู 5 โลมาก้อยขายก็บ่เบิดซ้ำ แต่ว่า 8 โมงนี่ห่วงเหยไปแล้วพ่อแม่พี่น้อง คนเฮาก็เนาะ โอ้ย จังมันมืดเลยเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย มันก็อยากมีลมพัดซอดเข้ามาเด้อพ่อแม่พี่น้อง คันบ่ได้ยินเสียงปากเสียงเว้าก็ขอโทษขออภัยหลายๆ เนาะ ก่อนอื่นก็ฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์ ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แม่ใหญ่จันดาบ้านนาเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย มื้อนี้แม่ใหญ่จันดาบ้านนาก็ได้ฉวยโอกาสมาแต่บ้านแต่ซองกินข้าวเช้าเรียบร้อยเนาะ แม่ใหญ่จันดาบ้านนาก็จะได้มาป่ามันป่าเผือกคือเก่าพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้มาคบหน้าคบตากันพ่อแม่พี่น้องเอ้ย กับพ่อตา พ่อตาเพิ่นก็มาแต่เฮ็ดเฮือนเฮ็ดซานทางบ้านทางไกลพุ้นแหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เพิ่นได้มาแต่เมื่อวานนี่แหละเนาะ กับช่างเตี้ยเพิ่น มื้อนี้ก็เพิ่นมาเก็บป่าไม้ป่าตอกนำ เพิ่นมาเก็บฮากไม้ฮากตอก เว้าบ่ถูกเนาะพ่อแม่พี่น้อง เว้าก็ผิดพลาดเด้อพ่อแม่พี่น้อง ขอโทษขออภัยหลายๆ เนาะ แม่ใหญ่จันดาบ้านนาเว้าผิดพลาดประการใดก็ดี วันนี้ก็แม่ใหญ่จันดาบ้านนาก็สิพาเอฟซีเฮามาเลาะป่าเผือกป่ามันคือเก่าคือเดิมเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย โดย ไปเบิ่งไปชมกันเลยเนาะทุกคนเนาะ สิเป็นจังใดมื้อนี้ เก็บไปใส่ฮอดใส่แล้วเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เข้ามาหลายมื้อหลายวันแล้วแหละ สองคนกับเมียช่างเตี้ยเนาะ กับหลานน้อยผู้หนึ่ง แต่ละมื้อแต่ละวันพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ไปพร้อมๆ กันไปเบิ่งเลยเนาะพ่อแม่พี่น้อง กว้างหอมส่ำใดเนาะ มื้อนี้มาพบหน้าพบตากันเลยเนาะ มื้อนี้สองคู่ มื้อนี้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย เข้ามาป่าเผือกป่ามันคือเก่าคือเดิมเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย พาเอฟซีเฮามารับมาเบิ่งเป็นจังใด พร้อมๆ กันไปเบิ่งเลย มาฮอดมาถึงแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย มาฮอดจอดถึงป่าเผือกป่ามันแล้วคือเก่าเนาะพ่อแม่พี่น้อง นี่ก็คือเก็บไปเบิดแล้วเนาะ นี่ก็คือผู้ยังกำลังเก็บอยู่ผู้ เพิ่นมาก่อนช่างเตี้ยกับหลานน้อยผู้หนึ่งเนาะ มาเจอเพิ่นแหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ย นี่ก็เพิ่นมาจูดมาเผาเลยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ลุกกุ๊กกัวอยู่ เด้อ ป่าเผือกป่ามัน จะสิได้เนาะ หรือว่าจังใดพ่อแม่พี่น้องเอ้ย พาเอฟซีเฮามารับดูได้ไหมพ่อแม่พี่น้อง มารับมาเลียบเบิ่งก่อน วานนี่ก็เก็บแล้ว ก็บ่ได้หลายพอเท่าใดพ่อแม่พี่น้อง มันฮ้อนแดดเนาะ แดดหลายโพด บ่มีบดมีลม อ้าว ใส่บักเจ้ยนั่น โอ้ เพิ่นอยู่รถพุ้นเนาะมื้อนี้ บ่เข้ามาเลย มาเด้อ น้ำแข็งอยู่พี้เด้อ เด้อ มาพี้เด้อเจ้ยเอ้ย ป้ามีน้ำแข็งมากินได้บัดนี้ เด้อ มาเด้อ อยู่ฮ่มพี้เด้อ พุ้นนะ ผู้ฮ่มเปื่อยพุ้นนะเจ้า เด้ฮ่มขี้เหล็กเนาะ ฮ่มขี้เหล็กเต็กเต็ก เผือกป่ามันคือเก่านี่พี่น้องเอ้ย บัดนี้เก่าคือเดิม มาคือเก่าเด้อเนาะ เผือกป่ามันเพิ่นก็ได้ ห้อยถุงไว้ก่อนนี่พี่น้องเอ้ย ต้นไม้ก่อน พ่อตาเพิ่น มื้อนี้ก็มาเบิดทีมงานมื้อนี้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย มาเฮ็ดเผือกเฮ็ดมันนำกันคือเก่า นี่ก็แต่ดุดแล้วกะ ลูกผัวเพิ่นก็ยังบ่ได้เห็นได้ครบเลยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ป่าเผือกป่ามันกะเนาะ ก็มาพ้อ ก็ เพิ่นจูดเพิ่นคุม บ่ได้เก็บเขาเลยน้อยนึง เอ้ย ป่าเผือกป่ามันแท้บ่ โอ้ย พ่อตานี่เนาะ พายถุงตู้แท้ว่า ปุ้นก่อน ปุ้นเงินนำลาวก่อน
ถุงโทรศัพท์
โทรศัพท์บ่
สบายดี
ไปเฮ็ดไปหยังมาเก็บหากไม้
เก็บหากไม้
โอ้ ก็แต่ข่อยดุดเจ้าหากะมาเนาะ เป็นจังใด
เออ เฮ็ดไรทำนี่แหละ
แม่นว่ามันกว้างมันหอมเนาะ เกิดแต่เฮ็ดพ่อแม่พี่น้อง พ่อตาเพิ่นบ่ได้มาจักเทื่อ
โอ้ มาอยู่
โอ้ย เพิ่นมาเทื่อเดียวตะกี้พุ้นก็บ่ทันได้เก็บหยังพอมื้อดอก เพิ่นก็หากะสิมาเป็นด่างเป็นแดงนะ เป็นด่างเป็นดักเป็นแดงนะ ยังบ่ได้มา
มาแล้ว
มาเห็นมาเบิ่งซื่อ
ๆ มาเบิ่งซื่อ มาอยู่ มาเทื่อมาอยู่ มาเบิ่งนี่แหละ
มาเบิ่งซื่อๆ ฉันบ่ทันได้เฮ็ดเนาะ
บ่ มาตัวนั้นกะมาอยู่ เก็บหากไม้อยู่ เก็บแบบได้หลายแล้ว ประมาณโจมหนึ่งนี่แหละ <laughs> ประมาณโจมหนึ่งนี่ก็เคยไป ฮอดแดดเคยพบ
ฮักไผ่ฮักผิวก็หลายได้น่ะ มามื้อนี้ มื้อนี้เป็นจังได๋ที่เจ้าคือพากันมามื้อนี้เนาะ เป็นจังได๋แต่เก่าคือบ่เห็นเนาะ
เออ ก็มานี่แหละ มาเนาะ ได้
ไปไสมา เจ้าคือบ่เห็นเนาะ เฮ็ดงาน
ไปเฮ็ดเฮ็ดงานนี่แหละ
หาเงินหาคำมาจ้างรุดไฮ่รุดนาบ่
เออ ซื้อไฮ่รุดนาก็แม่น ซื้ออยู่ซื้อกินนี่ก็นำนี่แหละ ก็รุดนาก็รุดนา
มาคบมาคุยกันพ่อแม่พี่น้องเอ้ย มื้อนี้เนาะ มาเบิดทั้งสี่คน
ก็หลายเนาะ
เฮ้อ
ทางไม้ก็หลาย ปลูกบ่ได้เป็นหยังเนาะ
โอ้ เจ้าเข้ามามื้อเดียวแล้วชวนข่อยปลูกไปโลด บ่ได้ บ่ได้ บ่ได้เจ้า ข่อยมาเก็บเท่าใดมื้อเลย ข่อยเห็นว่า เจ้ามามื้อเดียวเลยอยากว่าปลูกไปโลด ผู้ ข่อยเก็บแต่ผู้ ข่อยบ่เห็นว่าไปช่าง
เออ ปลูกไปโลดเป็นหยัง
เข้ามาบัดเข้ามาช่วยเด้ แดดแด้เนาะ ได้ช่ำใดแล้วก็เมือแล้วนี่
ไปหั่นไปนี่อยู่ เมือตลาดนัดตลาดนี่อยู่
ข่อยกองไว้ก่อนได้ข่อย
กองนี่กอง กองนี่
เมี้ยนก่อนได้ ข่อยบ่ได้ไหวเด้ เก็บไป ผู้ ช่างเตี้ยเพิ่น ช่างเตี้ยเพิ่นให้คักแล้ว เพิ่นบ่ได้นุ่งฮอดเสื้อได้ อ๋อ หน่อไม้โป่งได้น่ะ สองอัน ย่านเปลืองเสื้อเนาะ ไปก่อนพี่น้อง ไปถ่ายเอาคลิปก่อนเนาะ จั่งสิได้เก็บ มีผู้ตบให้ โอ้ย เมียเราไปใช้ซั่น กี้ว่าเพิ่นไปสิได้ ต้องมา แม่เพิ่นมาเก็บหากไม้นี้เนาะ ว่าเพิ่นไปบ้านน้ำห้วยเมาสิดอก อ้าว สบายดีเด้อ
สบายดี
อ๋อ จะเก็บฮอดใส่แล้ว จะมาก่อนข่อย
โอ้ พอแล้วข่อยเก็บ
อ๋อ แต่ไวเนาะ
ข่อยบ่ได้เก็บตัวน้อย ข่อยเก็บตัวใหญ่ๆ โอ้ ตัวน้อยยามมันเนาะ ตัวน้อย มันเป็นฝุ่น ปวกมันจึงบ่กินมัน มันมีไม้กินมันก็กินไม้
เออ
เก็บเบิดก็ปวกกินมันแล้วเนาะ
<laughs> โอ้ สัตว์ก็เป็นเนาะ คนเฮานี่
เอ้าเนาะลุง เก็บบางไม้เบิดแล้วมันก็กินมันนะบ่เนาะ
โอ้
ตัวน้อยก็ไว้น้ำให้ปวกมันกินเนาะ
บ่แม่น
กินแล้วมันก็ขี้ใส่มันจึงงามเนาะ
เออ ฉันก็ฟังเด้อพ่อแม่พี่น้อง ช่างเตี้ยเพิ่นเว้า ฟังเอา เพิ่นบ่ได้
มันฮ้อนแดด
เพิ่นบ่ได้เคยเห็นมันจักเทื่อเลยนี่ ครั้งแรกเพิ่นจักอันนี้ หรือว่าจังใด
ครั้งแรกแล้ว บ่เคยจักเทื่อ มันบ่มีหม่องปลูกคือเพิ่น
ครั้งแรกในชีวิตเพิ่นนะ พ่อแม่พี่น้อง
ได้นำ ได้ปลูกนำแม่ใหญ่จันดาซื่อดอก คันมื้ออื่นเพิ่นก็ไปปลูกนำดอก
เออ ปลูกร่วมกันนี่แหละเนาะ เฮ็ดได้บ่มีดินมีดอนเนาะ ที่ฮอมเฮ้ย
ไฮ่นาก็บ่หลาย มีแต่ไฮ่นา หม่องปลูกก็บ่มี
นี่ก็บ่ได้หลายปานใดดอก แม่ใหญ่จันดาบ้านนากับพ่อตาก็ได้ ก็มีซ่ำนี่แหละเนาะ เฮ้ยพี่น้องเอ้ย และป่ามันเพิ่นสองคนกันนะ บ่ได้กว้างปานใดพุ้นแหละ ยาวไปซื่อๆ คันเขาปลูกก็สิเบิดเครื่องสอบนี่ไปจักดอกเลย
จ้างนี่นะ จ้าง
โอ้ย ข่อยจ้างบ่หลายดอก 4 ล้านหนึ่ง
คือหน้าเดียวนึง
อันจังว่าแล้ว
เอาหลายแท้คนดุดก็ได้
โอ้ เจ้าบ่ได้เบิ่งบ่ ปามคลองนั่น ก็มันหก คนมันหกเขาก็เอาแพงแหน่ แต่เจ้าของบ่ถางก่อนเนาะ คันเจ้าถางก่อนน่ะ เพิ่นสิลดราคาอยู่ เพิ่นเว้าน่ะ
เอาอะไรมันได้
โอ้ เพิ่นก็ลดหว่างสามนี่แหละ เพิ่นก็เอาหว่างสาม เพิ่นน่ะ คันลดคำในนั้น อันนั้นนั่นมันก็ลาวก็ถางแล้วนะ ตัวนี้ ของตาสอยนี่ ลาวถางแล้วก็ลาวก็ 3 ล้าน 5 แล้วก็กว้างกว่าเฮา มนเลย ของเฮามันยาวไปนี้เนี่ยมันหก
ยังบ่ได้ถาง
เออ บ่ได้ถางจักลี่เว้ากกปักป่าไม้มันก็บ่ได้คือทางโน้นนั่นได มันเป็นอยู่ทางโน้นน่ะ
กี้ว่าสิบ่ได้เฮ็ดสวนมันซะดอก
ซั่นแล้ว
เอาจักก็ตัดอยู่
ซั่นแหละ
มันบ่ส่งไปเฮ็ดบ่ได้อยู่ซะ ไปเฮ็ดเฮือนเฮ็ดซานซะ
โอ้
ซั่นก็สิบางกว่านี้อยู่ ไม้ก็ได้
คันว่าเฮาถางป่าลำคอกลำคลองออกให้เพิ่นนั่น ตามเพิ่นเว้าน่ะ เพิ่นสิลดราคา อันนี้บัดป่าไผ่ป่าขีจักมาหยังเนาะ สำบ่พึดเนาะ เดี๋ยวเพิ่นก็เอาราคาแพงแน่แหละ
ปีหน้าเพิ่นสิเอาส่ำเก่าบ่ปีหน้า
บ่เอาได้ บ่ซ้ำได้ บ่ซ้ำ ลดราคาอีกปีหน้า วางนี่เก็บแล้วมันก่อน ยังบ่ทันได้เอานั่นมาถือ
บ่ เฮาเก็บนี่ เฮาเก็บแต่ตัวใหญ่ก็พอแล้ว ตัวน้อย
ตาดองว่าเก็บแต่ตัวใหญ่มันเด้อ แล้วคันตัวน้อยมันน่ะจั่งออกนำหลัง คันจั่งออก
เออ ซั่นแหละ อันนี้มันตายเบิดแล้ว เบิดมันก็ดอกปวกกินเบิด เฮาเอาแต่ชุมใหญ่ๆ น่ะ ชุมลูกโป่ง
อยู่ทางพื้นนี่ อันนั้นได้นะ
มียำ
มี แต่ว่าหัวมันน่ะมันซีลง พุ้นน่ะน้ำแข็งพุ้นกับน้ำโค้ก กระติกพุ้นน่ะ ซื้อน้ำแข็งมาอยู่
ฮ้อนแท้บ่
โอ้ย วานนี่ข่อยเมื่อย สิเป็นลมเป็นแล้งสิตาย
เจ้าเก็บก็ว่า ทำดอกอันเก็บหญ้าอันหว่านกล้า
<laughs> ไม่ใช่ได้ล่ะ
ข่อยบอกบ่ไหว บ่ไหว เฮ็ดนำบ่ได้ไปสิ
<laughs>
ข่อยเก็บแต่ต้นใหญ่พอ
แบบนั้นแล้ว คันข่อยเอาออกใหญ่คือเจ้า โอ้ย จะข่อยแล้วแต่เฮิงแล้ว
โอ้ เฮ็ดแล้ว เริ่มสิแล้วเนาะ
โอ้ย บ่คักบ่แน่เลย บ่คักเลย คือเป็นยุ่มยิ้มอยู่ เอ๊ะ จุข่อยเก็บหน้าวานนี่เข้ามาสองคาบได้หันมาหัน หมอเจ้ยก็เข้ามาหน่อยหนึ่งก็เมือ
ได้โทรศัพท์แล้วมันอยู่
เมือ โอ้ จะพอ <laughs> พ่อเพิ่นจึงอยู่แน่ซะ โอ้ยเนาะ นี่แดด อีดอดตอนแลงจะเก็บใหม่อีก แดดก็ได้ สิว่าหยัง
แล้วได้มื้อนี้ ตอนเช้านี่
ฮะ
เก็บแล้วตอนเช้านี่
บ่ ตอนเช้ามันใช้ 10 โมงแล้ว
นั่นแหละ
โอ้ สิเข้า 11 โมงแล้วเด้อ
มาช่วยเนาะ ว่าตอนเช้าเด้อ
เช้าเจ้าบ่
ฮ้อนเด้
ข่อยมาข่อยก็ต้มใส่ต้มพุงเพื่อจะกินข้าวกินน้ำข่อยก็ได้ ผู้ไปนั่งโฮมพู้นแล้ว กินน้ำแข็งผู้ ผู้พ่อตาเพิ่นกะ ผู้ก็โทรมาให้ไปกินข้าวปุ้นข้าวปลานะป้าช่วยผู้ พันข้าวปุ้นต้องขายถืกเลข 3 ล้านกว่าผู้
โอ้
เลขสามโต มาเด้อเพิ่นว่า และสิได้ไปหรือบ่แหละวะ ชวนกำลังตำในถั่วดินบึ้มๆ อยู่หั่น กระทึกนึกนองอยู่ ยังคาหั่นมานี่เนาะพ่อแม่พี่น้อง บัดนี้ นี่เพิ่นมาช่วยจักสิได้ส่ำใดเนาะ มื้อนี้ก็ทีมงานพ่อตาเพิ่นมา ช่างเตี้ยเพิ่นเนาะ มื้อนี้ก็ไล่มาครบหน้าครบตากันเบิดทุกผู้ทุกคนเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย โดยแม่จันดาบ้านนาเก็บมากับเมียช่างเตี้ยเพิ่นก็แต่ปู้นแหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ครั้งแรกในชีวิตชีวาเนาะ ปลูกเผือกปลูกมันก็ติดตามรับชมเบิ่งครั้งต่อไปอีกเนาะพ่อแม่พี่น้อง สิเป็นจั่งใดเนาะ สิได้หรือบ่เนาะ แม่จันดาบ้านนาก็เคยถ่ายทำอัปเดตมาก็บ่ได้ว่าถ่ายเผือกถ่ายมันแบบนี้พ่อแม่พี่น้อง ปลาหกปลาดอนเนาะ นี่ก็ได้มาติดตามรับชมแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แม่ใหญ่จันดาบ้านนาทุกครั้งเลยเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เข้ามาแล้วก็อย่าพาเปิดพาเบื่อเนาะ เบิ่งให้จบให้สิ้นเด้อพ่อแม่พี่น้อง เบิ่งแล้วก็ขอขอบคุญขอบคุณหลายๆ เด้อ ขอให้อยู่ดีมีชัย อยู่เย็นเป็นสุข สุขกายสบายใจ บัดนี้ก็แม่ใหญ่จันดาบ้านนาสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาพ่อแม่พี่น้องเฮาแล้วเนาะ ก็ติดตามคลิปต่อไปเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ผิดพลาดผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยหลายๆ เด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อ เข้ามาแล้วจะมาเปิดพาเบื่อเนาะ ความเว้าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยหลายๆ แต่ว่าความเว้าบ่ม่วนบ่นวลหูก็ติเตือนมาได้เด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย อ่ะ โอเคพ่อแม่พี่น้อง กล่าวคำว่าสบายดี อ่ะ จั่งใดก็ตามพ่อแม่พี่น้องเอ้ย อันนี้กำลังมาเนาะพ่อแม่พี่น้อง มาแต่ละมื้อแต่ละวันก็บ่ได้มาแต่เช้าจักมื้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เนี่ย